สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับพ่อใหญ่สำลี พาม่วนนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเที่ยวมาชมมาเบิ่งครับ ความสวยงาม อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอก ตำบลเวียงมอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับผม พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ เบิ่งความสวยงามครับพี่น้อง ของธรรมชาติครับ บ้านเรา น้ำมันแห้งครับพี่น้อง ขนาดหน้าฝนครับ เบิ่งครับ ฝนมันบ่ตกครับพี่น้อง ปีนี้น้ำแห้งครับ น้ำอ่างมีนิดหน่อยครับ ปีนี้ฝนมันแล้งครับผม เบิ่งความสวยงามครับพี่น้อง วิวสวยบ่ครับพี่น้อง เบิ่งในทางพุ้น ป่าไม้ภูเขาครับ สุดยอดครับ เขียวขจี เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ดูวิวธรรมชาติครับผม เบิ่งความสวยงามครับพี่น้อง สุดยอด ธรรมชาติ ตอนนี้อยู่บนสันเขื่อนนะครับ ตอนนี้อยู่บนสันเขื่อน พาพี่พาน้องมาเบิ่งความสวยงามครับ ของธรรมชาติอ่างเก็บน้ำ แม่น้ำแม่มอกครับพี่น้อง เอ้ย สวยงามบ่ครับพี่น้อง วิวครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องครับ ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน เฮ็ดงานไกลบ้านพลัดถิ่น สู้ๆกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนสันเขื่อนนะครับ โอ้ย ทางนี้ก็สวยงามครับพี่น้อง เบิ่งภูเขา ภูเขาสวยงามครับ ภูเขา ภูเขา เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เบิ่งความสวยงามครับ ของแม่น้ำ อ่างเก็บน้ำครับผม หล่อเลี้ยงชีวิต ของคนอำเภอทุ่งเสลี่ยม อำเภอเถิน ยาวไปครับ ฮอดจังหวัดสุโขทัยหมดแล้วครับ น้ำมันบ่มีครับปีนี้ ฝนมันน้อยครับ ฝนมันน้อย สวยงามบ่ครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เบิ่งความสวยงามของธรรมชาติอ่างเก็บน้ำ สุดยอดครับ วิวสวยครับพี่น้อง วิวสวยงาม ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเรา อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอก วิวทางนี้ก็สวยครับ น้ำแห้งครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆ แบบธรรมชาติเราครับ